ก่อนดีๆเด้อนุชาเด้อข้างหลังกับน้องน้ำด้วยนะ
สวัสดีครับแฟนๆหนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาย้อนรอยเรื่องราวในอดีตกันหน่อยนะครับ วันนี้ก็จะมาย้อนรอยหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หน่วยนี้ก็คือภิรมย์ฟิล์มภาพยนตร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลง หน่วยใหญ่หน่วยหนึ่งนะครับ ในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลงหน่วยแรกๆนะครับ ที่ใช้ ตู้ลำโพงแบบแขวนนะครับ ซึ่งตามปกติแล้วหนังกลางแปลงในแถบภาคอีสานในสมัยก่อนนั้น ก็จะมีตู้ผีเสื้อแล้วก็ตู้ยืนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งไม่มีลำโพงแขวนเหมือนในปัจจุบันนี้นะครับ หน่วยแรกๆนะครับ ที่ใช้ลำโพงแขวนก็จะเป็นภิรมย์ฟิล์ม จังหวัดกาฬสินธุ์นี่นะครับ เป็นหน่วยแรกๆในยุคนั้นนะครับ ซึ่งหนังกลางแปลงภิรมย์ฟิล์มภาพยนตร์นั้นก็เป็นหน่วยหนังกลางแปลง ที่ฉายด้วยระบบฟิล์มนะครับ ในยุคนั้นนะครับ แฟนๆหนังกลางแปลงทางจังหวัดกาฬสินธุ์ก็ดีจังหวัดใกล้เคียงก็ดีนะครับ ที่เคย ชมผลงานของภิรมย์ฟิล์มก็มาคอมเมนต์ กันที่คลิปกันหน่อยนะครับ ว่าผลงานในอดีตนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้เท่าที่ทราบมานะครับ ภิรมย์ฟิล์มภาพยนตร์ น่าจะเลิกกิจการไปแล้วนะครับ ยังไงทาง แฟนๆหนังกลางแปลงนะครับ ที่อยู่ในเขตกาฬสินธุ์นะครับ ก็คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ ว่าภิรมย์ฟิล์มตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งตามปกติหนังกลางแปลงในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นั้นก็ไม่ค่อยจะมีนะครับ ถึงมีก็เหลืออยู่น้อยแล้วนะครับ เท่าที่ทางผมได้หาข้อมูล ตามสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ แทบจะไม่มีหนังกลางแปลงในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์เลยนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นจังหวัดอื่นซะมากกว่านะครับ ที่ไปรับงานในเขตจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เพราะว่าในถิ่นกาฬสินธุ์ในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนมากก็จะชอบรถแห่ชอบการแสดงดนตรีสดหมอลำกันนะครับ หนังกลางแปลงก็คงจะเสื่อมความนิยม ลงไปบ้างแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเทียบกับในยุคในอดีตนะครับ หนังกลางแปลงในเขตกาฬสินธุ์ก็มีอยู่หลายหน่วยนะครับ ที่ดังๆก็จะมีภิรมย์ฟิล์มนี้หน่วยหนึ่งนะครับ แล้วก็สุวชัยภาพยนตร์นะครับ เท่าที่ เห็นข้อมูลต่างๆนะครับ สำหรับเรื่องราว ในอดีตของหนังกลางแปลงภิรมย์ฟิล์มในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จะเป็นเรื่องราวอะไรนั้นก็ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้เลยนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะ นำเสนอเรื่องราวของหนังกลางแปลงนะครับ ในรูปแบบต่างๆนะครับ ในอดีตและก็ปัจจุบันนะครับ นำมาแนะนำรีวิวกัน สั้นๆนะครับ ในช่องของเราให้ได้เยอะที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ